มาดูข่าวลือโค้งสุดท้ายของ Galaxy S ยี่สิบห้า Series กันค่ะ พรุ่งนี้จะมีการเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series แล้วนะคะ ในงาน Galaxy Unpacked ของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดเวลาตีหนึ่งประเทศไทยนะคะ สาวก Samsung ไม่พลาดแน่นอนเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูข่าวลือโค้งสุดท้ายว่าตอนนี้มีข่าวลืออะไรออกมาบ้าง และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันแล้วค่ะ ว่ามันจะออกมาตามข่าวลือจริงไหม ใครเป็นสาวกสมาร์ทโฟน Samsung บ้างยกมือเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวลือกัน แต่คลิปนี้ก็หยิบ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra มาให้นะคะ เดี๋ยวก็จะตกรุ่นแล้ว เพราะว่าจะมีรุ่นใหม่มาแทน อ่ะทีนี้เนี่ยใครมี Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ในมือนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังข่าวลือดูก่อน และเดี๋ยวจะถามท้ายคลิปว่าฟังข่าวลือแล้วอยากจะอัปเกรดไปเป็น S ยี่สิบห้า Ultra ไหม ถ้าเกิดว่ามันเป็นตามนั้นจริงๆนะ เออ โอเคค่ะ มาดูเรื่องแรกกันค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันที่รุ่นเรือธงอย่าง Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra กันก่อนเลยนะคะ เริ่มกันที่ดีไซน์ค่ะ ดีไซน์เนี่ยตามข่าวลือนะ เขาบอกว่าจะปรับดีไซน์ตัวเครื่องให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยจะมีการไปปรับมุมขอบรอบๆตัวเครื่องให้มีความโค้งมนมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเห็นว่ามันยังมีความเหลี่ยมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมนขึ้นเนี่ย เอ๊ะ มันจะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวอาจจะเห็นภาพ insert นะคะ ที่มาจากข่าวลือแล้วก็เป็นภาพ render ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยตัวเครื่องที่โค้งมนขึ้นแล้วนะคะ เขาลือกันว่าตัวเครื่องอาจจะมีความบางลงด้วย ซึ่งณตอนนี้นะคะมันก็บางแหละ แต่ถ้าบางกว่านี้ได้อีกก็น่าจะยิ่งเพิ่มความสนใจให้กับคนที่แบบว่าชอบสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้น ยิ่งบาง ยิ่งหรู ยิ่งเฉียบก็ดูดีถูกไหมอ่ะทีนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการขยับขยายหน้าจอนิดนึงค่ะทุกคน อาจจะเป็นการลดขอบจอนะคะ ทำให้มีพื้นที่การใช้งานหน้าจอใหญ่มากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ ถ้าใหญ่ขึ้นอีกนี่โห ถูกใจคนชอบสมาร์ทโฟนจอใหญ่เลยแหละ อ่ะหลายคนอาจจะจินตนาการไปแล้วนะคะ ว่าจอใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนเชียวนะคะ ก็อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดว่ามีการลดขอบจอ มันก็อาจจะเพิ่มพื้นที่ขึ้นมานิดนึง ณ ตอนนี้เป็น หกจุดแปด นิ้วนะคะ อาจจะเพิ่มสัก ศูนย์จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาจจะเป็นที่หลักทศนิยมแทนนะคะ แต่ในหลักทศนิยมเนี่ยคาดว่ามันก็จะทำให้การใช้งานของเราแตกต่างออกไปอย่างแน่นอน ถัดมาค่ะทุกคนคือเรื่องของสีตัวเครื่องนะคะ ตอนนี้ในมือนุกนิกเป็น S ยี่สิบสี่ Ultra สี Titanium Grey นะคะ นี่คือโทนที่จะติดเทานิดนึง แต่ถ้าตามข่าวลือเนี่ยเหมือนเขาจะไม่มีสี Grey ฮะ ไทเทเนียมนะคะ ก็จะมีสี Titanium Silver นะคะ Titanium Black Titanium Blue แล้วก็ Titanium Gold ไปเลยนะ ก็แปลว่าเฉดสีเทาอาจจะหายไป อาจจะมีสีใหม่มาแทน เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องกล้องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ตามข่าวลือเนี่ย ตัวฮาร์ดแวร์กล้องอาจจะไม่ได้มีการอัปเกรดมากนัก แต่ไฮไลท์สำคัญก็คือมีการอัปเกรดกล้องในเลนส์ Ultra Wide ค่ะ ตอนนี้เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลอยู่นะ ถ้าตามข่าวลือเลยนะ เขาบอกว่าจะอัปเกรดไปเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพในมุมกว้างด้วยกล้อง Ultra Wide เนี่ย ก็จะคมชัดมากขึ้น เรื่องของชิปประมวลผลค่ะ แน่นอนว่ารุ่นเรือธงยังไงก็ต้องเป็น Snapdragon แปด Elite อยู่แล้ว แต่ว่าจะ for Galaxy ไหม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันละกันนะ อ่ะ ส่วนแรมค่ะ อันนี้สำคัญเช่นกัน เขาบอกว่าอาจจะมีการอัปเกรดแรมเข้ามาในบางประเทศนะคะ ตอนนี้ สิบสอง กิกะไบต์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดตัวมาแล้วเนี่ย S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยอาจจะมีแรมมาให้อยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันที่ขายในไทยเนี่ยจะได้ สิบหก หรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกที เมื่อกี้ดูรุ่นเรือธงไปแล้วนะคะ S ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ก็ในรอบนี้ก็อาจจะมี line up สินค้าอื่นเปิดตัวมาด้วย แน่นอนว่าไม่พ้นรุ่นธรรมดา ก็คือ S ยี่สิบห้า รุ่นธรรมดา และ S ยี่สิบห้า Plus นะคะ แต่มีอีกหนึ่งข่าวลือที่น่าสนใจบอกว่าอาจจะมีการเปิดตัว S ยี่สิบห้า Slim เข้ามาด้วย แต่อันนี้เขาบอกว่าอาจจะมีการเปิดตัวมาทีหลัง แล้วก็วางขายทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาโฟกัสที่รุ่นธรรมดาก่อนเผื่อมีใครรออยู่นะคะ ก็จะมี S ยี่สิบห้า เนาะ แล้วก็ S ยี่สิบห้า Plus นะคะ เป็นธรรมเนียมของทุกปีอยู่แล้ว ต้องมีรุ่นธรรมดาและรุ่น Plus เนาะ ก็ในรอบนี้นะคะ ดีไซน์ของตัวเครื่องในรุ่นธรรมดาและรุ่น Plus เนี่ย จะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงมากนักค่ะทุกคน จะเป็นการอัปเกรดสเปคภายในให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น หนึ่ง นะคะ อัปเกรดชิปนะคะ เป็น Snapdragon แปด Elite อยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่า for Galaxy ไหม เดี๋ยวอันนี้เรามารอดูกันเนาะแล้วก็แรมนะคะ แว่วๆมาว่าตอนนี้ตัวธรรมดากับตัว Plus เนี่ยเขาให้แรมมา แปด กิกะไบต์เนาะ ซึ่งอาจจะมีการอัปเกรดไปเป็น สิบสอง กิกะไบต์ก็ได้นะคะ เหตุผลเลยทำไมรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus ถึงได้รับการอัปเกรดแรม ก็เพราะว่าจะได้รองรับ เอ ไอ ตัวใหม่ของเขานั่นเองทุกคน มาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่ค่ะเนาะสมาร์ทโฟน Android เนี่ยเด่นเรื่องของแบตเตอรี่อยู่แล้วนะคะ และดูเหมือนว่ารอบนี้ Samsung จะอัปเกรดแบตเตอรี่มาให้เยอะขึ้นในทุกๆรุ่นของเขาเลยตั้งแต่ S ยี่สิบห้า S ยี่สิบห้า Plus แล้วก็ S ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ตัวธรรมดากับตัว Plus เนี่ยเหมือนจะเพิ่มแบตเตอรี่มาให้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะคะ ส่วน Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยเขาลือกันว่าแบตเตอรี่ความจุอาจจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะทุกคน ให้มาเยอะมากสมกับเป็นรุ่นเรือธงจริงๆ เรื่องของการชาร์จก็สำคัญเช่นกันนะคะ อัปเกรดแบตมาให้ก็ควรชาร์จเร็วขึ้นไหมนะคะ ในส่วนของ Galaxy S ยี่สิบห้า รุ่นธรรมดาเนี่ย ก็อาจจะชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ ส่วนรุ่น Plus ถ้าเกิดว่าแบตเยอะขึ้นมาหน่อย เขาอาจจะอัปเกรดการชาร์จไปให้ที่ สี่สิบห้า วัตต์ รุ่น Ultra แน่นอนต้อง max สูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของการชาร์จไร้สายนะคะ มีการอัปเกรดมาใช้มาตรฐาน Qi ทู นะคะ ตามข่าวลือเลยนะ ในทุกรุ่นทุก line up เลยไม่ว่าจะเป็นธรรมดา Plus แล้วก็ Ultra นะคะ Qi ทู รองรับแล้ว Qi ทู ก็จะทำให้ชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้น เสถียรมากยิ่งขึ้น ลดการเสียพลังงานระหว่างการชาร์จไร้สายได้มากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นสาย gadget ชอบซื้อ gadget มาชาร์จไร้สายก็อาจจะชอบฟีเจอร์นี้ด้วย เอส ยี่สิบห้า Series ในรอบนี้นะคะ หน่วยความจำอาจจะมีการอัปเกรดขึ้นมาด้วย ใช้เป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะคะ รุ่นเก่าเนี่ย สี่จุดศูนย์ อยู่นะ ข้อดีที่อัปเกรดมาเป็น สี่จุดหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง เลยเรื่องของการประหยัดพลังงานเวลาที่จะดึงข้อมูลออกมาใช้งานนะคะ สอง ก็คือเรื่องของความรวดเร็วลื่นไหลนั่นเองค่ะ อัปเกรดมาเป็นอันใหม่ยังไงก็เร็วขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ โดยหน่วยความจำเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็มี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะคะ แล้วก็ หนึ่ง เทราไบต์ค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องสำคัญเช่นกันก็คือซอฟต์แวร์ที่ใส่มาในตัวเครื่องนั่นเอง ลือกันว่าจะใช้ One ยู ไอ เจ็ด นะคะ ที่เป็น Android สิบห้า นะคะ แน่นอนว่าก็จะได้ใช้อะไรใหม่ๆที่ตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้น มาต่อกันเลยค่ะ ก็คือเรื่องของ เอ ไอ ค่ะทุกคน ทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยก็จะมี Galaxy เอ ไอ ใช่ไหม แต่จะได้รับการอัปเกรดมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่อาจจะมีความสามารถที่ทำให้เราว้าวมากยิ่งขึ้น ทุกคนอาจจะคิดว่าตัวที่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ อะว้าวแล้ว สองจุดศูนย์ อาจจะว้าวกว่านะคะ แว่วๆมาว่าฟีเจอร์เหล่านี้จะมีการเพิ่มเข้ามาในฟีเจอร์ เอ ไอ หนึ่งเลยก็คือเป็นฟีเจอร์ในการลบเสียงค่ะทุกคน อย่างเช่นเราอาจจะถ่ายวิดีโอออกมานะคะ แล้วมันอาจจะมีเสียงบางอย่างที่มันแหลมเข้ามาแล้วเราอยากจะเอาออกไปเลยได้ไหม ได้นะคะ เขาบอกว่า เอ ไอ ลบเสียงเนี่ยอาจจะมาใน Galaxy เอ ไอ ในรอบนี้ อย่างที่สองก็คือเขาบอกว่าอาจจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Now Bar นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ Dynamic Island แต่ตำแหน่งจะอยู่ที่ด้านล่างของจอนะคะ อยู่ตรงกลางของจอเลย ก็จะเอาไว้แสดงสถานะต่างๆจากแอปต่างๆ แล้วก็ใช้ควบคุมเพลงได้ด้วย อ่ะ ใครฟังข่าวลือไปแล้วนะคะ อยากจะอัปเกรดมาเป็น Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series หรือว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวเรือธงกันบ้าง ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะ อยากรู้ว่ามีคนซื้อเยอะไหม ถ้ามีคนซื้อเยอะจะได้มาทำคอนเทนต์เสิร์ฟให้ทุกคนได้ดูนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยในช่วงของการ พรีออเดอร์ นะคะ ก็อาจจะเปิด พรีออเดอร์ หลังจากมีการเปิดตัวเลย ใครวางแผนไว้เตรียมเลยนะคะ ในช่วง พรีออเดอร์ เนี่ยมีการลดแลกแจกแถมมากมาย เช่นการอัปเกรดความจุ สอง เท่านะคะ หรือว่าการแถมสิ่งต่างๆ แล้วก็อาจจะมี Samsung Care Plus ด้วยนะคะ อ่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวไปรอติดตามโปรโมชั่นจากค่ายมือถือรวมถึง Samsung Official กันเอาเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ